อีกหนึ่งแขกรับเชิญของเราค่ะ เป็นศิลปินหนุ่มเพลงฮิต สิบแปด ล้านวิว กับเพลงโทรศัพท์เครื่องเก่า วันนี้เขามาพร้อมกับเพลงใหม่นะคะ
ครับ
และที่สำคัญเขากำลังเป็นไวรัลใน TikTok ด้วยอ่าจะเป็นยังไงไปฟังเพลงของเขาก่อนนะคะ กับเพลง สอง ชั่วโมง Friend Up ค่ะ
One, two, three, four.
เธอมาสายสองชั่วโมงในวันแรกที่เรานัดกันเธอบอกว่าตื่นไม่ทันยอมรับมันและไม่โทษใครก็เธอรีบจนเธอลืมทาปากแต่วันนี้เธอทำเสื้อคลุมขาดมาถึงจุดนี้ได้ไงฉันก็ยังตื่นเต้นเหมือนวันแรกที่เราพบกันฉันก็ยังอยากเล่นเพลงเพลงนั้นให้ฟังทุกวันฉันก็ยังอยากเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกันเป็นคนในฝันเธอได้ไหมถ้าหากเป็นเธอฉันพร้อมรอต่อให้เป็นสองชั่วโมงหรือมากกว่านั้นหลากถึงชีวิตของฉันได้มีเธอมีเธอให้ซบลงตรงไหลและเรียกเธอว่าที่รักให้รับรู้ใจฉันไว้วันข้างหน้ามีเธอเรื่อยไปคนแบบเธอหาที่ไหนคงไม่กล้าที่จะเผลอใจคนอะไรซุ่มซ่ามได้ตลอดแต่ก็ชอบตอนเธอเข้ามากอดรอยยิ้มเธอยังฝังใจฉันก็ยังตื่นเต้นเหมือนวันแรกที่เราพบกันฉันก็ยังอยากเล่นเพลงเพลงนั้นให้ฟังทุกวันฉันก็ยังอยากเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกันเป็นคนในฝันเธอได้ไหมถ้าหากเป็นเธอฉันพร้อมรอต่อให้เป็นสองชั่วโมงหรือมากกว่านั้นหลากถึงชีวิตของฉันได้มีเธอมีเธอให้ซบลงตรงไหลและเรียกเธอว่าที่รักต่อให้เป็นสองชั่วโมงหรือมากกว่านั้นหลากถึงชีวิตของฉันได้มีเธอมีเธอให้ซบลงตรงไหลและเรียกเธอว่าที่รัก
เฟรนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับน้องเฟรนด้วยน่ารักมาก
ครับผม
ๆ เลยนะคะ
ครับ
น้องเฟรนพี่เห็นน้องเนี่ยใน TikTok เป็นไวรัลเลย
จริงเหรอครับ
ที่คุณป้ายืนซื้อข้าวไข่เจียวอยู่
จ้า
อ่า
แล้วก็มีคนไปไปแทงไมค์คุณป้ารอกับข้าวมานานหรือยังครับ
เออ
อ๋อ นั่นคือเราเหรอ
นี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ้าว
อ้าว เพิ่งรู้
อ่ะ
ว่าคนเดียวกัน
เออ
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
เธอจะไม่รู้ได้ไงเขาแต่งตัวเหมือนในนั้นเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เออเออเออ
ก็เพิ่งรู้ตอนนี้แหละ
เป็นคนที่ไปร้องเพลงเป็นคนที่ไปร้องเพลง
เอออันนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
อ่าจริงๆเรานัด
คลิปเนี้ย
นัดกับพี่ลีโอครับก็คือเจ้าของช่องเนี่ยแหละเราก็บอกพี่ครับเดี๋ยวเรามาถ่ายคอนเทนต์กันดีกว่า
อ่า
เออ
แล้วเราก็ไปเจอคุณป้าคุณยายคนนี้ครับ
ฮะ
ค่ะ
คุณยายน่ารักมาก
อยู่ที่อยู่ที่ตึกตึกหน้าตึกเทโร
อ่า
ตึก
ค่ะ
อ๋อเพราะว่าเรามามาจากค่ายเทโรมิวสิกกันเนาะแล้วก็เอาใกล้ๆเลย
ช่องเจ็ดแล้วเสร็จแล้ว ใช่ ใช่ จะ
เออ
คือคือคือไปเจอคุณป้าอยู่ข้างล่างแล้วเสร็จแล้วก็เลยบอกว่าตอนแรกก็ลงมาถ่ายกันที่ถนนปกติแล้วก็ถามพี่ลีโอว่าเฮ้ยจริงๆคอนเทนต์ยังไม่ปังอ่ะเรา
จ้ะ เออเออ
อ่า
เออเออ
เราเอาใครมาสัมภาษณ์ได้บ้างแล้วบอกเฮ้ยคุณป้าอยู่เนี่ยเออเราลองไปลองไป
เออเออเออ
อืม
ถามแกไหมว่าแก
เราไปคุยกับแกไหม
ว่าแกมาแบบมาเนี่ยเดี๋ยวมาซื้อข้าวไข่เจียวมาซื้อข้าวไข่เจียวเราเลี้ยงข้าวไข่เจียว
รอนานหรือยังอ่า อ่า
แล้วแบบสัมภาษณ์แกแต่ไม่ได้บีฟอะไรกันก่อนเลยครับ
ไม่มี
อ่า
สดสด
เตรียมไม่
ไม่
อ่ะ
รู้จัก
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออเออเออ
ไม่ม
อันีนั้นคือสดเลยเหรอ
ใช่ก็เลยชวนครับคุณป้าครับคุณยายครับมามาถ่ายคอนเทนต์กับพวกเราได้ไหมคุณยายก็บอกอ๋อได้ได้ลูกได้ลูกไม่ไม่มีปัญหา
โอ้น่ารักมากเลย
ค่ะ
น่ารักคุณยายน่ารักมาก
ครับ
น่ารักจังเลย
แล้วก็กลายเป็นไวรัลเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
กี่ล้านวิวแล้วนะตอนนี้
ตอนนี้น่าจะสามล้านกว่าวิวแล้วมั้งครับ
นี
โอ้ ด้วยความน่ารักของคุณยายและด้วย
่
ค่ะ
เสียงร้องของน้องเฟ้นของเรา
ใช่
เนาะที่แบบ
เอาของ
ร้องเพราะมากร้องสดเพราะมากเลยเห็น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
บอกว่ามีคลิปต่อเนื่องจากคลิปนี้ด้วย
ใช่ครับก็เมื่อวานจริงๆเมื่อวานเลยที่ไปหาคุณยายที่บ้าน
อืม
อ๋อเห
อืม
ไปตามหาคุณยายจริงๆก็ไม่รู้หรอ
รอคะ
แล้วเรารู้จักบ้านยายได้ยังไง
กว่าคุณยาย
เออ
เออหายังไงอ่ะ
ฮะ
ก็ไปไปไปสืบมาไปสืบ
อ่าอ่านี่นี่
ฮะ
มาจาก
นี่นี่
จากพี่ๆที่ค่ายเพราะว่า
จับ ฮะ
วันนั้นเนี่ยคุณยายเขามาทำธุระที่ค่ายครับ
ค่ะ
ฮะ
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้ว
เขามาส่งเทป demo
เขาจะเป็นศิลปิน
ไม่
คือแสดง
คนต่อ
ไม่ใช่
ว่ามันต้อง
ไป
ไม่ใช่
มีคนรู้จักคุณยาย
มาส่งพอร์ตมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ผม
อ่าแน่
เออ
เอออ่ะแล้วเป็นไงเป็นไง
เอาเป็นว่าว่าเจอแล้วกัน แล้วก็เลย
ใช่ครับ
เรารู้เรารู้ที่อยู่
ตามไป เออ
จริงๆจริงๆไม่รู้ฮะรู้แค่เบอร์โทรยายแล้วก็โทรถามคุณยายครับอยู่อยู่ที่อยู่ที่ไหน
อ๋อ จำผมได้ไหม
แล้วก็จดแล้วก็ไปตามจริงๆใน Google Map มันไม่มีครับเพราะว่าคุณยายอยู่ต่างจังหวัดอยู่ฉะเชิงเทราแล้วก็แบบอยู่แบบ
ค่ะ
ฮะ
ในแบบพื้นที่ที่แบบมันไม่มี Google Map มันเข้าไม่ถึงไงฮะ
ค่ะ
ฮะ
เราก็ต้องแบบไปตามจุดที่แบบใกล้ที่สุด
ไม่แล้วทำไมเราถึงอยากจะเอาของไปให้คุณ
จนเจอ
เพราะอยากไปขอบคุณแกเพราะว่าแกแกวันนั้นแกมาช่วยเราเราก็แบบแกก็ยินดีมาช่วยอย่างเงี้ยครับแล้ว
ยายอ่ะ อ๋อ
อืม
อืม
คลิปมันแบบแต่ละคนก็บอกว่าคุณยายน่ารักมากเราก็
อ่า
จริงจริง
เลยเหมือนกับอยากตอบแทนแฟนๆด้วยแหละว่าแบบที่เขามาคอมเมนต์เข้ามาแบบมาพิมพ์ว่าแบบคุณยายน่ารัก
ให้กำลังใจเรา
อ่
ใช่
เราก็เลยเอากำลังใจตรงเนี้ยไปส่งมอบให้กับคุณยาย
า
ใช่ใช่
อ่
ด้วยถูกไหม
ครับแล้วก็เปิดคอมเมนต์ให้แกอ่านว่าคุณยายครับเนี่ยคุณยายดังแล้วรู้ไหมเนี่ยเห็น
า เออเออเออ
ยายว่า
มี
จริง
ไง
คนบอกว่ายายน่ารักมากเลย
โอ้ยายว่าไงคะ
เออ
ใช่ยายยายบอกว่ายายไม่รู้เรื่องหรอกลูก
โอ้
<laughs> ยายไม่รู้เรื่อง
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะ
ยายจะดังแล้วนะ เออ
ยายต้องอยู่กับเราทุกคลิปแล้ว ดวงเราเนี่ยเกื้อหนุนกันเข้าใจปะ
ครับ
เออเออ
เรามีความสมพงษ์กัน
หรือหรือ
หรือหรือ
ยายนุ้ยไหมยายนุ้ย
สอนสอนร้องเพลงนิดนึง
ชวนพี่นุ้ยไป
ได้ไหม
ฉันฉันแก่ระดับยายเลยเหรอ แต่คุณยายขอโทษนะคะแต่คุณยายก็ยังน่ารัก
เออเออเออ
เออเออร้องเพลงให้พี่ฟังก็ได้
เออ
อ่า
ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออขอท่อนฮุกนิดนึง
ถ้าหากเป็นเธอ
เฮ้
ฉันพร้อมรอ ต่อให้เป็นสองชั่วโมงหรือมากกว่านั้น
ฉันรู้แล้วเพลงนี้ประกอบอะไรรู้ไหม
อ่า ประกอบอะไรครับ
อะไรฮะ
สามีเนี่ยนั่งรอจะออกไปกินข้าว
เออ
เมียแต่งหน้าไม่เสร็จสักที ได้
เออ
สองชั่วโมง
อันนี้
เออ
ถ้าหากเป็นเธอฉันพร้อมรอ
เออ
แต่เธอแต่งมาแล้วนะสอง
ได้ไหม
ใน เอ็มวี
ชั่วโมง
ใน เอ็ม วี ก็มีซีนนั้น
อ่า
ซีนแบบ รอแฟนแต่งหน้า
มันตรง
เอ
อะไรเงี้ยครับ
ชีวิตจริง
ใช่ใช่
อืมอืมอืม
อ
เออเออ
ใช่ใช่
นะแต่ว่าเส้นทางการเข้ามาสู่วงการบันเทิงเนี่ยของน้องเฟ้นของเราเนี่ยนะคะมี
อืม
ค่ะ
ต้นแบบคือพี่บี้เหรอ
ใช่ครับ
พี่บี้สุกฤษฎิ์นี่นะ
ใช่ครับ
อืม
ทำไมประทับใจตรงไหนพี่บี้ฮะ
คือเมื่อก่อนเฟซไปดูคอนเสิร์ตพี่บี้เยอะมากตอนเด็กๆคุณแม่พาไปคุณแม่เป็นเอฟ
อืม ค่ะ
ซี
อืม
แล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นติ่งแบบยุครุ่นแรกเลยฮะ
รุ่นแรก
อ่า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 
แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเออพี่บี้เขาเก่งมากเลยเขา entertain เก่งเขาเต้นเก่งเขาร้องเพลงเก่ง
มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้
เออฉัน่ว่า
นี
อ่าโอเคเป็นนักร้อง
เธอ
เป็นนักร้อง
ได้เชื่อเชื่อเชื่อ เอฟ ซี จริง
เออเออ
หรือยังไง
อ่าแล้วทีนี้ยังไง
ค่ายขายหน้าหมดแล้ว
ไอ้น่ารัก น่ารัก อ๋อ ก็คือชอบความสามารถของพี่บี้
เออ
ครับผม
จนทำให้เขานี่ไปจบด้านดนตรีเลยนะ
เหรอ
จริงเหรอเฟน
ครับครับ
จบแบบ
ไปเรียนอะไรมา
สูงมาก
เออ
ยังไง เล่าให้พี่ฟัง
ชั้นสี่ครับชั้นสี่
อ่
อ๋อ
มันมันยังไงจ๊ะ
าเพราะว่าโรงเรียนเนี่ย
บางทีก็ขึ้นไปเรียนชั้นหก
เดี๋ยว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 ใช่เหรอ
เออ
ยังไงสิ
ไปเรียนที่ที่อังกฤษครับเรียน
อ๋อไปที่อังกฤษ
อืม
เออ
เรียน vocal เรียน
เลย
voice นะครับ
voice
โอ
ใช่
ฮะ
ค่ะ
้ก็คือกะว่าจะมาสายนี้เลย
ใช่ครับใช่
อ่า
โห
ครับ
อ่าอ่า
โดยที่มีแรงบันดาลใจจากพี่บี้เนี่ยนะโอ้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นพี่บี้ก็น่าภูมิใจด้วยเนาะ
อืมอืมอืม ครับ
เออ ที่ผลิตศิลปินคุณภาพขึ้นมาอีกหนึ่ง
อืม
โอ้
คน จริงๆค่ะ เพราะเพลงที่แล้ว สิบแปด ล้านวิวเนาะ
ครับ
เพลงนี้ก็น่าจะได้
ได้สิบแปดล้านวิว
มากกว่านั้น
อ๋อ
เอาฝากหน่อย เพลงนี้ค่ะ
ครับผมเพลงเพลงสองชั่วโมงนะครับฝากเพลงนี้สำหรับใครที่กำลังมีความรักใครที่กำลังแอบชอบใครสักคนหรือกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ก็ส่งเพลงนี้ไปให้เขานะครับบอกเขาว่าคุณเนี่ยพร้อมรอเขามากกว่าสองชั่วโมง
อืม
เพื่อที่จะได้อยู่กับเขาไปตลอดทั้งชีวิต
อื้อหือ
โอ้โห
นี่
โรแมนติกอ่ะ
นะ
เนาะ